มา มาละ มาเลย มา ขอลั่นลั่น อี พี สองครับวันนี้ เรายกกระสอบมาเปิดที่บ้านกันเลยนะ จาก อี พี แรกนะ เราไปเปิดคัดหัวกันที่ร้าน แล้วก็ได้ของดีมาเหมือนกันนะ วันนี้เราเลยยกกระสอบมาเปิดที่บ้านกัน มาดูกันว่าวันนี้เราจะลั่นขนาดไหนนะครับ กระสอบที่ยกลูกมาวันนี้เป็นกระสอบ oversize นะ ไซส์มันก็จะออกใหญ่ๆนิดนึง ไปลุ้นกันดีกว่าปะ ตัดกระสอบเลยนะ อันนี้อันเดิมนะครับผมไปตามร้านได้นะ ตามร้านได้ เริ่มเลยนะ ตัดกระสอบก่อน ตัดยังไงไม่ให้โดนเสื้อวะ ไอเชี่ย กรรไกรพัง เสียงอย่างแน่น เชี่ยโดนเสื้อปะเนี่ย มาครับ วงฮาเล่การ์ตูน สายออกก่อน อะไรวะ เฮ้ย โยนไว้นี่ ขอลั่นลั่น นี่นะครับ เป็นป้ายนี้นะที่เราเปิด ป้ายนี้นะจ๊ะ ป้ายนี้ ป้ายนี้นะครับ วันนี้เรามาเริ่มจากหัวดำๆกันก่อนเลยดีกว่า ครั้งที่เราเว้นดำๆไว้นะ วันนี้เรามาเปิดดำๆกันก่อนเลย เริ่มแล้วนะทุกคน ตัวแรกมาไซส์ เอ็กซ์ แอล นะฮะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นนี่แบบนี้ แบรนด์สตรีทโยนน้ำสองแล้วกัน เน้นดำๆเลยนะวันนี้ กระสอบ oversize นะ ไซส์ออกประมาณ เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่ หนู น้ำสองไปนะ ตัวนี้หาง นี่อะไรเนี่ย ถุงเท้า สี่คู่ร้อย ใครจะเอาทักมานะ สี่คู่ร้อย แม่งเอ้ย ยังไม่มีหัวนะ ด้านนี้ เฮ้ย ลายมาแล้ว ลายมาแล้ว เป็นปั๊มคอ ลายสวยนะ อันนี้ ลายสวย ลายสวย นี่แบบนี้ ตัวนี้ก็บอกว่าได้อยู่ ไปนี่ก่อน เชี่ย มีเม็ดเงาะด้วย เม็ดเงาะมาไงวะเนี่ย เออ เดี๋ยว ขออนุญาต ใส่แมสก่อนดีกว่า ครั้งที่แล้วเปิดไปแล้วฝุ่นลงคอนะ ไม่สบายเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่แมสก่อน
A few moments later.
มาครับเรียบร้อย ใส่แมสละ ไปต่อกันเลย เออ จะบอกว่ากระสอบเนี้ยมันเป็นกระสอบเบอร์หนึ่ง oversize นะครับ สภาพมันก็จะแบบโอเคนะ ดูดีนะ อ่ะ กระสอบมีประมาณเท่าที่รู้นะ ก็มีสามเบอร์ เบอร์สามเนี่ย สภาพมันจะออกแบบ เออ มีตำหนิเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็จะเน้นหัวนะครับ เน้นพวก ลุ้นๆงานโดดๆอะไรอย่างเงี้ย เบอร์สองก็สภาพดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็เล่นหัวได้กับเบอร์หนึ่งเนี่ย หัวอาจจะไม่ค่อยเยอะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่ากระสอบเนี้ยหัวจะเป็นยังไง เพราะว่าป้ายเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่นะ ก็ ลองมาลุ้นกันดีกว่า แล้วก็ เบอร์หนึ่งสภาพมันจะออกมาดีนะ สีสดสวย ไม่ค่อยมีตำหนินะครับ ยังไม่ลั่นนะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวหัวเดี๋ยวเราจะวางไว้บนนี้นะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สภาพดีอะ ไม่มีตำหนิเลย เฮ้ยเชดเค มาละหนึ่ง มาละหนึ่ง แซมโครฮะ ซันออฟนะตัวนี้ซันออฟ ไซส์ เอ็กซ์ แอล อะ กำลังหล่อเลยตรงนี้ ปั๊มคอมันจางมาแล้วนะ ได้ราคาอยู่ วางไว้ก่อน หัวมาแล้วหนึ่ง ต่อไปอะไรครับ T Turtle ตัวนี้น่าจะเป็นหนังนะ ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล อีกแล้ว ลายสวย ลายสวย มาดูดิว่าเบอร์หนึ่งวันนี้ของเราจะได้วงกันบ้างป่ะนะ อ้าว มาแล้วดิสนีย์ครับ ดิสนีย์ นี่ลายหน้า หลังนะ เป็นน้องกรัมปี้นะครับ ดิสนีย์ ป้ายบินนะ ป้ายบิน แต่ลายได้อยู่ The Office The Office นี่น่าจะเป็นซีรีส์ ตัวนี้ซีรีส์นะ The Office ลายการ์ตูนแบบนี้ มาละ เริ่มมาละ ใครอยากได้กระสอบนะครับ ผมอยากได้กระสอบอยากได้เสื้อนะ ไปติดตามได้ที่ Creepy Shirt Store นะครับผม ไอ จี ร้าน Creepy Shirt Store นะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นี่ข้างล่าง ข้างล่าง เออ ลายแบบนี้โยน ติดคอปกว่ะ ติดคอปกมาหนึ่งนะ แต่ว่า อ่ะ คอปกแต่เป็นฟิล่านะฮะ ฟิล่า แบรนด์ฟิล่า ได้อยู่นะตัวนี้ Yes เควงมาแล้ว หืม ป้ายใจแอนครับ Limp Bizkit Limp Bizkit ครับ หลังทัวร์ครับ ตัวนี้โดดเลย ตัวนี้โดดเลย ไป ขึ้นหัว เสร็จโจรหนึ่ง เชื่อมีกำลังใจแล้วว่ะ แล้วไซส์ดีด้วยนะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ผู้ชายแบบใส่เท่ๆเลยนะ นี่น้ำสองไปเลย ได้ Limp Bizkit มาละหนึ่ง ไม่ค่อยลั่นนะ ตอนนี้ครึ่งกระสอบละ ประมาณครึ่งละ เราได้วงมาตัวเดียวเองนะ แต่ว่าสภาพผ้าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองไปขายดูว่าจะได้แค่ไหนนะ เพราะว่าสภาพผ้ามันใหม่อยู่ ฟ็อกนะฟ็อกเอ้ยอันนี้สวยสวย เป็นผ้ากีฬานะแบรนด์กีฬา Fox งานป้ายนะไม่ปั๊มคอ ฟ็อกสวยตัวนี้สวย ได้อยู่ หลังแถบ เก็บไว้ก่อนเผื่อใส่เองครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนเราได้ Limp Bizkit มาตัวเดียวเกลือปะวะ ลายสวยๆนะ ฟอนต์ ไม่ออกงานเก่าเลยนะ เก้าสิบอะไรพวกนี้ไม่มาเลยนะ ขออีกหน่อยเถอะ นะ อยากได้ตัวไหนก็ลองเข้ามาดูในร้านได้นะ ปกติคนอื่นเขาเปิดเขาได้การ์ตูนกันแบบเยอะๆเลยนะ อันนี้ของเราเน้นสภาพว่ะ ลายสวยนะ สภาพสวยๆกระสอบนี้สรุปว่าน่าจะได้สภาพว่ะทุกคน คือมันไม่ค่อยลั่นอะ ไม่ค่อยมีการ์ตูนไม่ค่อยมีอะไรอะ แต่คือสภาพมันสวยนะ แต่หัวไม่ค่อยมี เชียร์เซ็งเลย เซ็งเลยกูเซ็งเลย ได้แบบนี้ ขอหัวอีกสักตัวเหอะนะ มัสแตง ดวงเราวันนี้นะครับผม นี่สวยนะตัวนี้ เป็นกระสอบแบบเน้นสภาพนะหัวมีลั่นตัวเดียวคือนี่ ตอนนี้นะนะตอนนี้ นี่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 เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึง เสื้อแบบไม่มีตำหนิเลยนะไม่มีขาดไม่มีรูนะถ้าใครเอาไปทำต่อแบบเน้นสภาพได้อะแล้วไซส์มันเป็นไซส์แบบผู้ชายนะฮะ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ คอปก คอปกแต่ลายสวย The Fat นี่ต้องได้ทุกกระสอบนะ จริงๆ เปิดกระสอบไหนก็คือต้องได้ The Fat บาย ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว อ่ะนี่แวนแวน แวนนะฮะไซส์ สอง เอ็กซ์ ใหญ่ๆสวยๆแวนสเก็ตบอร์ด หมดแล้วอีกสองตัว โอเคทุกคน หมดแล้วครับหมดแล้ว หมด หมดแล้ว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  มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะฮะ มาครับผมอ่ะสรุปกันนะตอนนี้ เราได้ที่ว่าเป็นหัวนะก็เนี่ยเป็นลายน่ารักน่ารักนี่นะลายสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะหนึ่งตัว ลายสวยๆนะตัวนี้ เป็นซีรีส์นะฮะ The Office นะฮะ สอง อ่าการ์ตูนแบบนี้ นะฮะ อ่ะเป็นลายสวยๆนะฮะนี่แบบนี้ นะครับ ที่เราได้กันวันนี้นะนี่ลายเป็นแบบสวยๆอ่ะนี่ ต่อไปแวนแวนนี่ได้แวนมาหนึ่งตัว สอง เอ็กซ์ แอล ฮะ นี่ครับการ์ตูนแบบเต็มๆนะการ์ตูนแบบเต็มๆ ตัวนี้อะไรอะลืมไปละ อ๋อตัวนี้ Element นะแบรนด์สเก็ตนะฮะสวย Apple ฮะ Fuck Cancer ลายสวยๆกระสอบนี้เป็นเป็นแบบกระสอบเน้นสภาพนะหัวมันไม่ค่อยโดดนะทุกคนเบอร์หนึ่งกัญชาลายกัญชาแบบนี้ มันเป็นกระสอบแบบเน้นสภาพนะก็คือแบบเสื้อเนี่ยคือไม่มีตำหนิไม่มีขาดไม่มีรูแล้วก็สีสดสกรีนสดนะครับผมแต่ว่าลายมันอาจจะไม่ได้โดดมากนะฮะก็นี่ครับตัวนี้สวยนะ ใครอยากได้ inbox มานะ สำหรับใครที่แบบอยากได้เสื้อไป ทำต่อนะอยากได้ไปทำต่อ ก็ ดี เอ็ม มาได้นะครับผมใน ไอ จี ร้านนะครับผมนี่ Creepy Shirt Store นะครับเดี๋ยวแบบจัดแพ็คให้แบบถูกๆนะ Under Armour นะกีฬา ตัวนี้ Fox นะฮะไซส์ใหญ่นะใส่หล่อๆเลย นี่นะข้าง นะครับอ่ะ นี่แซมโครนะครับ Sun Off ไซส์หล่อแล้วก็ตัวสุดท้ายครับปิดจบด้วยตัวนี้นะครับหัวที่ลั่นที่สุดของเราวันนี้นะครับผม Limp Bizkit ป้ายใจแอน หนังทัวร์นะฮะตัวนี้เดี๋ยวขอ ขอไปใส่ก่อนนะ Limp Bizkit ไม่มีเสื้อวงใส่เลยสักตัว สวยนะฮะตัวนี้สวยสวย วันนี้นะครับผมก็ประมาณเท่านี้นะครับได้เสื้อแบบหัว มาประมาณนี้แล้วก็เป็นน้ำสองเป็นหางผ้าอีกจำนวนหนึ่งนะใครอยากได้ก็ลองมาติดตามร้านดูนะครับผม ดี เอ็ม มาได้ใครอยากได้แบ่งไปขายช่วยกันขายก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ขายอยู่เหมือนกันนะเป็น Habitat อ่าปีเก้าสี่นะครับผมตัวนี้แบบราคาแรงสุดในร้านแล้วนะแล้วเอามาโชว์นะครับ เป็นสภาพแบบ deadstock นะยังไม่เคยใส่เลยยังไม่เคยผ่านน้ำก็วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็ใครสนใจยังไงนะครับผมก็ คอมเมนต์มาได้ ดี เอ็ม มานะครับ ไอ จี ร้านก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้ขอบคุณครับผมไปละบ๊ายบาย ไปจัดแพ็คก่อน